กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกันอีกครั้งครับกับไทยลีกสกอร์เทเบิล พบกันวันนี้ครับกับการสรุปตารางคะแนนไทยลีก1ในสัปดาห์ที่ 25 ครับ เช่นเคยครับ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ตารางคะแนนไทยลีกแบบนี้ก็ร่วมสนับสนุนการทำคลิปง่ายๆครับโดยการกด Subscribe ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการอัปเดตคลิปตารางคะแนนไทยลีกในนัดถัดไปครับผม ก่อนไปดูสรุปตารางคะแนนไทยลีกครับเรามาดูผลการแข่งขันของทั้ง 4 วันกันก่อนเลยครับ วันที่ 18 ครับคู่ตกค้างทรูแบงคอกยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับลำพูนวอริเออร์ไป2-2 วันที่ 19 ครับการท่าเรือ FC เปิดบ้านพ่ายสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดไป1-2 วันที่ 20 ครับคู่แรก BG ปทุมยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับชลบุรี FC ไป1-1 คู่ถัดมาโปลิศเทโร FC เปิดบ้านเอาชนะอุทัยธานี FC ไป1-0 คู่ถัดมาขอนแก่นยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับตราด FC ไป1-1 คู่ถัดมาราชบุรี FC เปิดบ้านพ่ายบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป1-4 วันที่ 21 ครับคู่แรกเมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะลำพูนวอริเออร์ไป2-1 คู่ถัดมาพีทีประจวบ FC เปิดบ้านเอาชนะสุโขทัย FC ไป2-1 และคู่สุดท้ายครับนครปฐมยูไนเต็ดเปิดบ้านพ่ายทรูแบงคอกไป1-2 ทำให้ตารางคะแนนไทยลีก1ในสัปดาห์ที่ 25 เป็นดังต่อไปนี้ครับ อันดับที่ 1 บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข่ง 25 นัดชนะ 16 เสมอ 8 แพ้ 1 ยิง 54 เสีย 23 ผลต่างประตูได้เสียลบ 31 มี 56 คะแนน อันดับที่ 2 ทรูแบงคอกยูไนเต็ดแข่ง 25 นัดชนะ 15 เสมอ 8 แพ้ 2 ยิง 48 เสีย 29 ผลต่างประตูได้เสียบวก 29 มี 53 คะแนน อันดับที่ 3 การท่าเรือ FC แข่ง 25 นัดชนะ 13 เสมอ 4 แพ้ 5 ยิง 58 เสีย 33 ผลต่างประตูได้เสียบวก 25 มี 46 คะแนน อันดับที่ 4 BG ปทุมยูไนเต็ดแข่ง 25 นัดชนะ 11 เสมอ 9 แพ้ 5 ยิง 47 เสีย 30 ผลต่างประตูได้เสียบวก 17 มี 42 คะแนน อันดับที่ 5 เมืองทองยูไนเต็ดแข่ง 25 นัดชนะ 12 เสมอ 4 แพ้ 9 ยิง 47 เสีย 39 ผลต่างประตูได้เสียบวก 8 มี 40 คะแนน อันดับที่ 6 ราชบุรี FC แข่ง 25 นัดชนะ 10 เสมอ 5 แพ้ 10 ยิง 33 เสีย 29 ผลต่างประตูได้เสียบวก 4 มี 35 คะแนน อันดับที่ 7 ลำพูนวอริเออร์แข่ง 25 นัดชนะ 8 เสมอ 7 แพ้ 10 ยิง 37 เสีย 38 ผลต่างประตูได้เสียลบ 1 มี 31 คะแนน อันดับที่ 8 สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดแข่ง 25 นัดชนะ 7 เสมอ 8 แพ้ 10 ยิง 28 เสีย 31 ผลต่างประตูได้เสียลบ 3 มี 29 คะแนน อันดับที่ 9 นครปฐมยูไนเต็ดแข่ง 25 นัดชนะ 7 เสมอ 8 แพ้ 10 ยิง 35 เสีย 42 ผลต่างประตูได้เสียลบ 7 มี 29 คะแนน อันดับที่ 10 สุโขทัย FC แข่ง 25 นัดชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 12 ยิง 30 เสีย 44 ผลต่างประตูได้เสียลบ 14 มี 29 คะแนน อันดับที่ 11 ขอนแก่นยูไนเต็ดแข่ง 25 นัดชนะ 6 เสมอ 10 แพ้ 9 ยิง 30 เสีย 42 ผลต่างประตูได้เสียลบ 12 มี 28 คะแนน อันดับที่ 12 พีทีประจวบ FC แข่ง 25 นัดชนะ 6 เสมอ 8 แพ้ 11 ยิง 29 เสีย 35 ผลต่างประตูได้เสียลบ 6 มี 26 คะแนน อันดับที่ 13 ชลบุรี FC แข่ง 25 นัดชนะ 6 เสมอ 8 แพ้ 11 ยิง 29 เสีย 40 ผลต่างประตูได้เสียลบ 11 มี 26 คะแนน อันดับที่ 14 อุทัยธานี FC แข่ง 25 นัดชนะ 6 เสมอ 8 แพ้ 11 ยิง 31 เสีย 47 ผลต่างประตูได้เสียลบ 16 มี 26 คะแนน อันดับที่ 15 โปลิศเทโร FC แข่ง 25 นัดชนะ 6 เสมอ 6 แพ้ 13 ยิง 31 เสีย 57 ผลต่างประตูได้เสียลบ 26 มี 24 คะแนน และอันดับที่ 16 ตราด FC แข่ง 25 นัดชนะ 5 เสมอ 7 แพ้ 13 ยิง 31 เสีย 49 ผลต่างประตูได้เสียลบ 18 มี 22 คะแนน โปรแกรมสัปดาห์ถัดไปครับวันที่ 27 คู่แรกเวลา 18 นาฬิกาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับเมืองทองยูไนเต็ด เวลา 18นาฬิกา30 นาทีชลบุรี FC เปิดบ้านต้อนรับนครปฐมยูไนเต็ด เวลา 19นาฬิกาสุโขทัย FC เปิดบ้านต้อนรับอุทัยธานี FC เวลา 20นาฬิกา BG ปทุมยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการท่าเรือ FC วันที่ 28 เมษายนเวลา 17นาฬิกา30 นาทีสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับราชบุรี FC เวลา 18นาฬิกาตราด FC เปิดบ้านต้อนรับโปลิศเทโร FC เวลา 19นาฬิกาลำพูนวอริเออร์เปิดบ้านต้อนรับขอนแก่นยูไนเต็ดและวันที่ 29 เวลา 18นาฬิกา30 นาทีทรูแบงค็อกยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับพีทีประจวบ FC ในสัปดาห์ถัดไปครับก็จะมี2บิ๊กแมตช์ครับก็คู่แรกบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านต้อนรับเมืองทองยูไนเต็ดวันที่ 27 เมษายนครับแล้วก็ในวันเดียวกันครับก็จะมี BG ปทุมยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการท่าเรือ FC คู่ที่น่าสนใจที่สุดก็คงหนีไม่พ้นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับเมืองทองยูไนเต็ดครับในสถิติ 5 นัดหลังสุดครับเจ้าบ้านอย่างบุรีรัมย์ครับชนะไป 3 เสมอไป 2 ครับส่วนทีมเมืองทองครับน่าสนใจมากๆครับเพราะ 5 นัดหลังสุดครับก็ชนะมา 5 นัดรวดคราวนี้เรามาดูกันครับว่าทีมอย่างเมืองทองครับที่ผลงานดีวันดีคืนครับจะสามารถแบ่งแต้มกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้หรือไม่ครับอันนี้ส่งนี้ก็จะตกไปถึงทรูแบงค็อกเลยครับเพราะว่าตอนนี้ห่างกันอยู่ 3 คะแนนถ้าผลเป็นใจเมืองทองชนะบุรีรัมย์ได้แล้วก็ทรูเองเปิดบ้านต้อนรับทีมอันดับ 12 อย่างพีทีประจวบแล้วเก็บ 3 คะแนนได้ก็จะสามารถทำคะแนนมาเท่ากับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับและอาจขึ้นเป็นจ่าฝูงชั่วคราวได้ครับเพราะประตูได้เสียห่างอยู่แค่ 2 แต้มเท่านั้น แล้วก็คลิปนี้ก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับกับสัปดาห์ที่ 26 ของไทยลีก 1ครับในสัปดาห์นี้ก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ